สวัสดีค่ะ พบกับช่องที่ดินและอสังหา by ฟ้ามุ่ยนะคะ วันนี้นะคะเราพาทุกท่านมาชมบ้านเดี่ยวชั้นเดียวนะคะ อยู่ในชุมชน อ่าเนื้อที่นะคะหนึ่งร้อยห้าตารางวานะคะ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดง ตัวบ้านนะคะ พื้นที่ใช้สอยเนี่ยประมาณ แปดสิบ ตารางเมตรนะคะ บ้านเนี่ยปลูกสร้างมาประมาณอ่าห้าปีนะคะ เดี๋ยวเราพาไปชมรายละเอียดด้านในตัวบ้านนะคะ ตอนนี้เราอยู่ด้านหน้าบ้าน ให้ทุกๆท่านได้เห็นพื้นที่โดยรอบนะคะของบ้าน คืออยู่ใกล้ชุมชนมีเพื่อนบ้าน มีเพื่อนบ้านนะคะ ไฟฟ้าประปามีครบนะคะ บ้านมีบ้านเลขที่ แล้วก็บ้านตรงนี้ เข้าธนาคารได้ด้วยนะคะ เพราะว่าตรงนี้ธนาคารเนี่ยประเมินให้ถึงหนึ่งล้านหนึ่งแสนบาทเลยนะคะ นี่นะคะ เราพาไปชมรายละเอียดของด้านของบ้านกัน หน้าบ้านเป็นถนนคอนกรีตนะคะ นี่นะคะ เป็นถนนคอนกรีต ห่างจากอ่าปากซอยคลองสิบนะคะ หรือว่าวัดขุมขุมแก้วเนี่ยเข้ามาเนี่ย เพียงแค่สี่กิโลเท่านั้นเองนะคะ ห่างจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตเนี่ยก็ประมาณ ยี่สิบหก กิโลเท่านั้นเอง ถือว่าเดินทางสะดวกสบายทำเลดีนะคะ ตรงนี้เหมาะที่จะมาทำบ้านอยู่อาศัยนะคะ ถ้าใครกำลังมองหาบ้านสักหลังหนึ่งนะคะ ที่อยู่ใกล้เมืองในโซนของอ่าอำเภอหนองเสือนะคะ ตรงนี้นะคะ ถือว่าเหมาะมากๆเลย ตัวบ้านยังใหม่อยู่นะคะ ภายในเนี่ยเดี๋ยวเราพาไปชมรายละเอียดด้านในกันนะคะ ตรงนี้เป็นด้านนอก เดี๋ยวเราพาไปดูด้านในตัวบ้านกันค่ะ นี่นะคะ เรากำลังจะเดินเข้าไปด้านในตัวบ้านนะคะ ด้านข้างก็มีการทำรั้วไว้แล้วนะคะ นี่มีการรั้วมีประตู พื้นที่เนี่ยมีโรงจอดรถนะคะ สามารถจอดรถได้หนึ่งคัน แล้วก็นี่นะคะแล้วเนี่ยมีการอ่ามีเทอเรสหน้าบ้านนะคะแล้วด้านข้างก็เทคอนกรีตไว้สามารถเดินได้รอบตัวบ้านเลยนะคะ ตัวบ้านนี่ก็มีการติดเหล็กดัดไว้เรียบร้อยเลยนะคะกระจกหน้าต่างเป็นบานอลูมิเนียมขาวนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในนะคะ ประตูก็เป็นประตูบานเลื่อน มีการติดเหล็กดัดไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะ เปิดมาก็จะเจอห้องโถงนะคะ นี่เป็นห้องโถง ด้านในก็จะมีหนึ่งห้องนอนนะคะ หนึ่งห้องนอน หนึ่งห้องโถง แล้วก็ด้านหลังเจ้าของท่านเจ้าของเนี่ยก็ต่อเติมเป็นครัวไว้ เดี๋ยวเราเปิดให้ดูนะคะ เปิดมาตรงนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งห้องโล่งๆนะคะ สามารถจะมากั้นนะคะ เป็นถ้าเกิดว่าเป็นแบบครอบครัวมีลูกเนี่ยก็สามารถกั้นได้อีกหนึ่งห้องนะคะ ตรงนี้สามารถปรับเป็นห้องนอนได้นี่นะคะ นี่แล้วก็มีหนึ่งห้องน้ำนะคะ มีห้องน้ำเป็นหนึ่งห้องน้ำนะคะเดี๋ยวเราดูห้องน้ำก็มีการปูกระเบื้องนะคะ ไว้เรียบร้อยเป็นชักโครกปูกระเบื้องไว้ มีติดพัดลมด้วยนะคะ ห้องน้ำ แล้วก็ประตูออกด้านหลัง ด้านหลังตัวบ้าน เจ้าของก็ปรับไว้เป็นครัวนะคะ มีการต่อเติมทำเป็นห้องครัวด้านนอกนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้มีกลิ่นเข้าไปด้านในตัวบ้าน ก็ แต่ปัจจุบันเนี่ยเจ้าของท่านไม่ได้อยู่นะคะ ตัวครัวมันก็เลยดู อ่า อาจจะมีสภาพเสื่อมโทรมไปก็คือไม่ได้อยู่ประจำที่นี่แล้วนะคะ ก็จะมาดูแลอยู่อาทิตย์ละหนึ่งครั้งนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ด้านหลัง ปรับเป็นครัวแล้วก็เป็นลานซักล้างนะคะ ตรงนี้ก็จะสามารถจับเป็นลานซักล้างได้ ด้านหลังก็จะมีบ่อนะ บ่อเล็กๆหนึ่งลูกลึกประมาณสามเมตรนะคะ ก็คือเดิมเจ้าของนี่ก็คือขุดดินขึ้นมาถมนะคะ ก็ลึกประมาณสามเมตร แนวเขตของที่ดินน่ะก็จะอยู่ตรงขอบบ่อฝั่งโน้นนะคะ บ่อนี้อยู่ในเนื้อที่เรา นี่นะคะ นี่เป็นด้านหลัง บรรยากาศรอบข้างนะคะ ก็ยังเป็นทุ่งนาอยู่นะคะ อากาศยังเป็นธรรมชาติ อากาศยังดีอยู่ นี่นะคะ อันนี้ก็เป็นด้านหลัง มีการทำติดเหล็กดัดนะคะ ติดเหล็กดัดไว้เรียบร้อย แล้วก็ด้านข้างนะคะ นี่ก็เทคอนกรีตไว้ สามารถเดินรอบข้างด้านบ้าน ข้างบ้านได้ หรือว่าท่านใดจะมาปรับทำเป็น อ่า ปลูกต้นไม้ทำสวนเล็กๆตรงนี้ด้านข้างก็ได้นะคะ หน้าต่างประตูเนี่ยก็คือติดเหล็กดัดมุ้งลวดไว้หมดเลยนะคะ พื้นกระปูกระเบื้อง นี่ด้านในนะคะ เดี๋ยวเราพาดูอีกรอบ พาชมอีกรอบหนึ่ง ตรงนี้สามารถมากั้นเป็นได้อีกหนึ่งห้องเลยนะคะ หรือถ้าใครไม่กั้นห้องก็จะมาทำเป็น อ่า เป็นโต๊ะทานข้าวห้องทานข้าวได้เลย นี่นะคะนี่ เหมาะสำหรับครอบครัวเล็กๆที่ไม่ใหญ่มากนะคะ พ่อแม่ลูก นะคะ หรือว่า ใครที่กำลังต้องการมองหาบ้านนะคะ อยู่อาศัยทำเลดีๆนะคะ ในโซนหนองเสือเนี่ย หลังนี้ก็คือตอบโจทย์ได้เลยนะคะ แล้วราคาก็ดีมากเลย พื้นที่กำลังดี หนึ่งร้อยห้า ตารางวานะคะ เอกสารเป็น เป็นโฉนดครุฑแดงนะคะ มีหนึ่งห้องนอน เดี๋ยวเราพาไปดูห้องนอนนะคะ นี่ก็จะเป็นหนึ่งห้องนอนนะคะ นี่ ก็อยู่ด้านโซนด้านหน้าตัวบ้านนะคะ มีกระหน้าต่าง เปิดรับอากาศด้านนอก
ในห้องนอนเตียงเจ้าของไม่ได้ให้นะคะ ตัวเตียงต้องท่านเจ้าของต้องขอไว้แต่ว่าแอร์เนี่ยก็คือยกให้ไม่ได้ถอดออกนะคะ
นี่นะคะ ห้องนอน ติดแอร์ไว้ด้วยนะคะ หนึ่งตัว เฟอร์นิเจอร์เนี่ยท่านเจ้าของนะคะ แถมเฟอร์นิเจอร์ให้บางส่วน แอร์แถมให้นะคะ บอกรายละเอียดกันอีกครั้งนะคะ ตรงนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลบึงบา อำเภอหนองเสือนะคะ จังหวัดปทุมธานี เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดง เนื้อที่ หนึ่งร้อยห้า ตารางวานะคะ ทำเลดี มีเพื่อนบ้านไม่เปลี่ยวนะคะ ห่างจากวัดขุมขุมแก้วนะคะ หรือว่าเส้นรังสิตนครนายกเนี่ยเข้ามาจนถึงตำแหน่งที่ดินเนี่ย ก็แค่ สี่ กิโลเท่านั้นเองนะคะ ถือว่าใกล้มากๆเลย ห่างจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตเนี่ยมาถึงตำแหน่งที่ดินก็ ยี่สิบหก กิโลเท่านั้นนะคะ ชมรายละเอียดของตัวบ้านกันเรียบร้อยแล้ว เรามาทราบราคากันดีกว่านะคะ ราคาเนี่ยเจ้าของตั้งไว้ที่ หนึ่งล้านสองแสนบาทนะคะ ราคานี้รวมค่าโอนภาษีให้ทั้งหมดนะคะ หรือว่าท่านใดสนใจนะ
นัดชมได้ในทุกวันเสาร์นะคะ เพราะว่าเจ้าของบ้านสะดวกเปิดบ้านให้ชมในวันเสาร์ค่ะ
อ่าชอบ อยากต่อรองราคาเจ้าของก็ยินดี แล้วตรงนี้ก็เข้าแบงค์ได้ด้วยนะคะ ประเมินของแบงค์เนี่ยแบงค์ให้ถึงหนึ่งล้านหนึ่งแสนบาทเลยนะคะท่านใดสนใจต้องการสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ สามารถโทรสอบถามได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า หก แปด หนึ่ง สี่ หก ห้า สี่ นะคะ หรือต้องการนัดชมตัวบ้านนะคะ ชมพื้นที่เนี่ย
ก็สามารถโทรนัดเวลากันได้ตามเบอร์ที่ให้ไว้ได้เลยนะคะ
ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ว่าเราจะพาไปดูที่ดินแปลงไหนหรือบ้านหลังไหนในทำเลใด ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องที่ดินและอสังหา by ฟ้ามุ่ยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ